แล้วคือมันก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะ
นี่นะครับผมวันนี้รวมตัวเฉพาะกิจนะครับ ก่อนวันอาทิตย์นะครับผม
เลยเวลาแล้วดีกว่า
ส่ง เขาเรียกว่าบินส่งพี่นันไปทำงานต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวลุงนันจะอดเล่น2 อาทิตย์ฮะ <laughs> 2 อาทิตย์14 วันครับผม เอาให้หายเหงาไปเลย เราก็เลยมาเฉพาะกิจกันก่อนนะครับผมก่อนวันอาทิตย์ นี่ครับผมก็ นี่ครับขยุมขยุมขึ้นรถครับผมกองนี้3ลำนะครับ โดน1ว่าวสามเหลี่ยมมหาสนุก1แล้วก็งู40 เมตร1ตัวนะครับผม พกง่ายนะครับเบามากนะฮะ หิ้วปึ๊บ ไปเล่นไหนก็ไป โอเควันนี้เราจะมาบิน ว่าวงู3ลำกันนะครับพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอขึ้นฟ้า3ลำแล้วจะสวยงามแค่ไหน ลุยกันครับ
ผมถ่ายให้ไหมครับ
ครับพี่
ได้เห็นสามละสาม
ขอบคุณครับผม เฮ้ยลำผมโอเคลำนี้ มารวมกันหน่อยมารวมกันหน่อย
ตัวลำก็สีเดียวกันหมดเลยเหรอ
ครับผม อันนี้จำกันเอาเองแล้ว ใครข้างบนสุดน่ะ โอ้โห ติดลมบนแล้วดิ ตามขึ้นไป พี่นายเก็บหางผมไว้ เก็บหางผมไว้ก่อน
เดี๋ยวไปก่อนครับพี่สวัสดีทุกคน
ครับครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ย
ว่าหายาก <laughs> ครับผม
เดี๋ยววันอาทิตย์นะ ของพี่วิทย์อีกลำของพี่วัดอีกลำหนึ่ง
เจ้าพี่ใหญ่
พี่ใหญ่เอาอีก คนนั้นก็จะตีลังกาให้ได้เลยนั่นไงนั่นไง ตีลังกาให้ได้เลย
แบตหมดแล้วพี่ รู้ว่าเป็นไง
ใช่ก็ตีลังกาเตี้ยไปหน่อย
ตีลังกาสูง
ต้องจังหวะนี่ต้องติดหัวลงแล้วเร่งแล้วถึงอัพ จะพอม้วนได้ เอบนลงนะ จอดลำนึงครับ ขอบคุณครับพี่ถ่ายให้
ครับผม <laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ